เพื่อนฉันอะไรเนี่ย คู่ต่อสู้10ตัวและ สำลี ผมจะอ่านว่าสำหรับนะสำหรับไอเวน ดาปาโปโอเค กากอย มังกร คิงคองโอเคเอา3ตัวแรกก่อนนะ ถ้าผมอ่านแล้วก็จำหมู่นี้คงจำไม่ได้ โอเค กากอยมังกรคิงคองโอเค กากอย มังกรคิงคองใช่ไหม ได้ตอนแรกผมอ่านว่ากังกอยนะไอ้กากอยนะ อ่านไปกาเรื่องก็เลย หลุดกังกล้วยมา อันนี้กังกล้วยผมสร้างเองนะ แล้วผมก็เซฟตัวมันไว้ แล้วก็ ผมบอก ช่าง เดี๋ยวพอจบไอตัวที่10เนี่ย เดี๋ยวผมจะมีศึกหนักให้กับคุณด่าไอเวนนะปาโป้ ซึ่งบอกได้เลยว่า ตายเกินแน่นอนครับ เกินกาดับคนเวนด่าปาโป้เนี่ย ตายกัดกาดนะ เราแป๊บนึงเรามาโหลด โอเค คือผมขอลองทดสอบกังกล้วย ทดสอบกังกล้วยก่อนตอนนี้ฝีมือมันยังดีอยู่ไหมวะ ความเก่งกาจมันยังโหดอยู่ไหมวะ มันแพ้ไอ้แรดนะเพราะว่าไอ้แรดมันมีเกาะโอเคเข้าเรื่องประเด็นดีกว่า มาแล้วดีไง พี่กะกุย ไม่ติดเต็ม บอกเดียวว่าไม่ต้องสู้กันรู้ผลแล้วมึงดูนะ ตัวแรก ก็กลัว เดี๋ยวเขาแป๊บ โอเค เกลือเกลือ เย่เย่ ดูดูดูแบบเซฟสโลว์เลย ครั้งสุดท้ายบอกว่าจะมี10นัดนะครับ พอจบตัวที่10นะ ผมขอข้ามตัวก่อนได้ไหมเปล่าวะได้เปล่า ไปข้ามตัวก่อน โอ้ มันถูกแดกเลย แต่ โอเคผมจะไม่เลี้ยงตามนี้นะ ไม่ราคาไม่เหลือหาแค่30 บาทนี่ เอ้ามึงแตกไงครับ โอเคครับผลสรุปครับถึงแม้โก รูถึงแม้ราคาจะเยอะกว่าตั้ง40แต่แนะนำให้ใช้โกรูครับ โกรูเดอะไกกัน มันจะไปเวสกุลหัวหน้าพวกกูกันเลยเดี๋ยวเลิกผ่านกูไปให้ได้ก่อนสิ จะผ่านมึงได้นี่นั่นจริงเหรอ บายบายนะ ไม่บายบายหรอกเว้ย มึงยังไม่บายได้รอบ มึงไม่ได้บายแน่มึงไม่โดนกูนี่ มึงโดนกูทิ้งแล้วก็มึงตาย ตายจริง เฮ้ยเป็นกูกระดูกเอาหน้าไปใช้ทำ สัมภเวสี เยอะ กูมาแล้วนี่เนี่ยต่อยมาอะไรหมัดขาว นี่เนี่ยเวียงอะชัว โอ้โห สกอตได้พิกซุม ได้เท่าตัวนี้นี่แตกเลย ไอ้ซูพิกตัวนี้นี่แตก กูเล่นอะไรของกูเนี่ย หมูเสียหมูเสียหมูเสียไม่เยี่ยว ยำยำ โคกระดูกมือเลย ขาเลยก็ไม่เอา ต่อไปก็ตั๊กแตนใช่ปะ ตั๊กแตนยังไม่ได้เปิดเลยเนาะ แต่กระต่ายโอ้ไม่ใช่มูซาดิ ตึกเต้น เฮ้ยราคาเท่ากันเลย คิดว่าตัวไหนมันจะคุ้มกว่า อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห โอ้โหแบบ ราคาไม่เท่ากันแต่ว่าความโหดไม่ห่างชั้นอะ ความโหดห่างชั้นมากสไปโน จะไปเนี่ย เสียกี่มือ เฮ้ยนี่มันฉลาดว่ะจับไม่ให้มันสไปโนมันกัดได้เอาโดนกัดหัวบ๊ายบายครับ คิดตะคอเลย ไม่คิดตะคอวะ มันไม่มีท่าคิดวะ ไอ้นี่คือหมัดเหรอ ว่ามันแค่อันเดียวคือหวย ว่ามันคง คงกระดูก ไม่ยิงเต็มหน้าเลย นะครับเอ๊ะครบยังวะ ขาดตัวอะไรอีกเปล่า เออช่างเถอะ ขาดตัวไหนเดี๋ยวค่อยมาแก้ใหม่แล้วกัน อันนี้ขอทดสอบตัวละครที่ผมสร้างเองก่อน ตัวอะไรครับ นี่ตัวนี้สร้างเองสร้างเองครับตัวนี้สร้างเอง จ้าเจาะทรมานนี่แน่ก็กระจอกเลย ตัวต่อไป หุ่นยนต์อันนี้ไม่ได้โกงมากเพราะอะไรเหรออันนี้ถึงไม่ได้โกงเถอะแต่ดูขามันคือลิงใช่มันคือลิง ผมเชื่อฟังนะผมเชื่อผมจะดูผมแน่นอนแล้ว ก้านกล้วย เดี๋ยวไป รัส ตอนนี้คือโหดไหมโหว่าโหดนะถึงแม้จะเป็นเลื่อนถึงแม้เลื่อนมันจะเลื่อนนะโอเคตัวต่อไปมันต้องส่ง ตัวข้ามมาตัวนี้เลยตัวนี้เลเซอร์3ครับตัวนี้โหดมาก โหดระดับ เอเชียน นะ ศึกแสนยิ่งใหญ่ จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว มาศึกแสนยิ่งใหญ่ มันได้เริ่มต้น ลืมเทพเจ้าปาโป้ได้ไงวะ ขอหลายๆตัวนะเพราะว่าไงแม่งก็สู้ไม่ไหวอยู่แล้วอะ คือแบบอาวุธน้องเขาจัดหนักจริงอะแต่อาวุธฝั่งนี้แม่งโคตรกาก ขอเพิ่มจำนวนแล้วกัน เดี๋ยวนะ ไม่แบบเครื่องผม ไม่เครื่อง โอเค stop ไว้โอ้ขนาด stop มันเนี่ยไม่ยังเหล็กเลย บอกเลยว่า เทพเจ้าปาโป้ ไม่ใช่เทพเจ้าน้องปาโป้โอ้โหไม่ ผมขอเรียกว่าน้องปาโป้เลย ถ้าผมเรียกว่าเทพเจ้าน้องปาโป้นี่มันก็จะแปลกๆหน่อย มันก็อาจจะแปลกๆนะเพราะว่า ยังไงดีล่ะเหตุผลที่ผมต้องเรียกงั้นคือผมอายุเยอะกว่าเขา แค่นั้นแหละ ศึกตรุมบน ฝั่งคนด่าปาโป้และฝั่งตัวละคร กองทัพตัวละครของผม โอเคไม่โกงเพราะว่าอะไรเหรอฝั่งนู้นมีตั้ง9ตัวเนี่ยคนด่าปาโป้อะ ใช่ ดูดีผมให้มันเจอตัวผมมีแค่8ตัว ว้าว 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 ตูมตูมตูม ตูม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 คือตัวละครนี้ก็ สำหรับน้องคนไหน โอเคน้องอำกัน น้องอำนะครับก็ เรียกว่าน้องดีไหมวะ ผมยังไม่รู้อายุเขาเลยว่าเขาอายุ10หรือว่า11ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ โฆษณา หนีเร็ว